สิระชงนายก ตัดเงินเดือนข้าราชการการเมือง ช่วยโควิด-19 นายสิระเจนจาคะ สส.กรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ มีการเปิดเผยว่าได้เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรี ออกคำสั่งตัดเงินเดือนข้าราชการการเมืองทั้งหมด เพื่อนำเงินไปใช้แก้ปัญหาการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด-19 เนื่องจากเห็นว่าสถานการณ์ในขณะนี้ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะคลี่คลาย แต่เสี่ยงที่จะทวีความรุนแรงมากขึ้น ซึ่งรัฐบาลต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก ทั้งเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและฟื้นฟู สังคม เศรษฐกิจ จากผลกระทบของโควิด-19 จึงถึงเวลาแล้วที่ข้าราชการทางการเมืองทั้งหมด ควรเสียสละเพื่อบ้านเมืองและประชาชน ด้วยการไม่รับเงินเดือน ไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะในตอนที่พวกท่านเข้ามาทำหน้าที่ก็ประกาศว่าจะเสียสละตัวเอง เพื่อทำงานให้ประชาชนและประเทศชาติ ในวันนี้ก็จะได้ทำตามที่ทุกท่านได้ประกาศเอาไว้แล้ว ซึ่งตนคิดว่าเงินจำนวนมากขนาดนี้ ถ้าส่วนหนึ่งสามารถนำไปจ่ายเป็นค่าทำงานพิเศษให้กับเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์จะเป็นประโยชน์กว่ามาก สมาชิกรัฐสภาทั้งสสและสวจำนวน 750 คน คิดตัวเลขกลมๆเฉลี่ยที่คนละ 120,000 บาท หากไม่รับเงินเดือนนำมาช่วยประเทศชาติในการสู้สงครามกับโควิด-19 จะได้เงินประมาณเดือนละ 90 ล้านบาท ยังไม่รวมเงินเดือนของบรรดาที่ปรึกษา ผู้ช่วยรัฐมนตรี อบจ. อบต.และส่วนอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งหากตัดเงินเดือนข้าราชการการเมืองทั้งหมด จะมีเงินไปช่วยเหลือประชาชน ผ่านความยากลำบากครั้งนี้หลายพันล้านบาทต่อเดือนอย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีตัดเงินเดือนคณะรัฐมนตรี1เดือน มาตั้งเป็นกองทุนช่วยเหลือประชาชน สู้กับปัญหาการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด-19 ซึ่งผมคิดว่ายังไม่เพียงพอ ถึงเวลาแล้วที่ข้าราชการทางการเมืองทั้งหมดต้องเสียสละไม่รับเงินเดือนจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น ถือเป็นการคืนภาษีของประชาชนให้ประชาชนและประเทศชาติที่กำลังประสบวิกฤต เพราะการจะไม่คาดหวังให้ทุกคนมีจิตสำนึกที่จะบริจาคเงินตรงส่วนนี้คงเป็นไปได้ยาก ฉะนั้นการสั่งงดจ่ายเงินเดือนน่าจะทำให้สะดวกที่สุดในสภาวะเช่นนี้ ซึ่งส่วนตัวผมพร้อมและยินดีที่จะไม่รับเงินเดือนในส่วนนี้ เพราะตั้งแต่เกิดวิกฤตไวรัสขึ้น ผมก็ได้ใช้เงินเดือนสสที่มาจากภาษีประชาชน ไปในการดูแลประชาชนในเขตหลักสี่จตุจักรตลอดอยู่แล้ว